ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมไหล่นะคะคล้ายๆเป็นย้วยครึ่งวงกลมเลยค่ะ แล้วเป็นคอจีนด้วย เราจะมาดูวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะ ขั้นแรกเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะมาดูความยาวกันด้วยนะคะ ตัวนี้ความยาวเราเอาแค่จุดนี้ค่ะ จุดเอว เหมือนกันค่ะ จุดเอวค่ะ แล้วเราก็จะมาวาดรักแร้กันเลยค่ะ ตัวนี้เราปิดไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักแร้ ตัวนี้เราได้10เราหาร2นะคะ เราวาดรักแร้เลยค่ะ ค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ ตัวนี้อกเราบวก8เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วเราวาดรักแร้เลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้ เราจะมาดูเกล็ดค่ะ ตัวนี้เราสร้างเกล็ดด้วยนะคะ เกล็ดตัวนี้เราช่วงนี้เราห่าง9เซนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราตีลงมาข้างล่างเลยนะคะ9เซน เราห่างออก2เซนครึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เราตีตรงค่ะ แล้วเราก็ทำเกล็ดค่ะ เกล็ดใหญ่1เซน เราตีตรงเลยค่ะ1เซน แล้วเราก็ตีตรงมาข้างล่างเลยค่ะ ค่ะ เอวข้างตัวนี้เราก็เข้าเซนครึ่งค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดมาถึงเส้นสะโพกนี่เลยค่ะ เราวาดตามแนวก่อนนะคะ ที่หลังเหมือนกันค่ะ เราเข้าเซนครึ่ง เราวาดเอวแล้วค่ะ ความยาวเอาแค่เส้นเอวนะคะ ความยาวค่ะ ช่วงนี้เราจะแบ่งครึ่งค่ะ เอว22ก็ได้11นะคะ เราสร้างเกล็ดก่อนค่ะ เพราะเราจะมาปิดเกล็ดนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ ช่วงบนขึ้น2เซน เกล็ดใหญ่1เซนค่ะ1เซน ตรงนี้เราจะขึ้นตลอดแนว2เซนนะคะ ถ้าเป็นเกรดธรรมดาค่ะ ตรงจุดล่างเนี่ยเราจะแบ่งนะคะ คือเส้นสะโพกใหญ่เนี่ย คือตายตัวเลยค่ะ เราจะแบ่ง5เซน เพราะเราจะสร้างเกล็ดตีเกล็ดลงมาค่ะ ค่ะ นี่เราตีเลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาดูคอเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคอจีนด้วยค่ะ เราก็ที่หลังเราได้แล้วนะคะ เราจะมาวัดเลยค่ะ ช่วงไหล่ เราจะมาดูไหล่ค่ะ ไหล่เราจะขึ้นตรงนี้1เซน แล้วเราก็จะตีนะคะ ตีตรง ตีตรง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกระดาษกันค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ขึ้น1เซน เราตีตรงเลยค่ะ เราจะมาดูการวาดคอนะคะ ตัวนี้เป็นคอจีนค่ะ เราเอาชิ้นหลังค่ะ เราปิดเส้นเดิมก่อนนะคะ ชิ้นหลัง แล้วเอาลายต่อลายมาชนกันค่ะ ค่ะเราได้ไหล่ต่อไหล่มาชนกันแล้วเราจะมาวาดคอก่อนค่ะคอหลังเราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนค่ะ1เซน คอข้างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซน คอหน้าลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนครึ่ง 2.5 ข้าง2เซนค่ะเราวาดเลยค่ะวาดไปที่คอหลังได้เลย ค่ะแล้วก็ชิ้นหน้าเราก็วาดค่ะวาดคอเป็นกลมๆลงมานะคะ ค่ะเนี่ยค่ะคือคอจีนเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวัดคอกันเลยค่ะ แล้วเราจะมาสร้างคอกันด้วย คอตัวนี้คอจีน คอ23เซนค่ะเราได้ทั้งหมด23เซนค่ะ เราจะมาสร้างย้วยกันมาจะมาสร้างเป็นคลุมไหล่กันเลยนะคะตัวนี้ค่ะเราเอาชิ้นหลังออกก่อนค่ะแล้วเราก็จะมาแปะกระดาษนะคะเดี๋ยวเราจะมาแปะกระดาษกันเลยค่ะตัวนี้ ค่ะตรงนี้เราซ้อน1เซน ที่ได้ในตรงนี้1เซนนะคะ1เซนเราเอา1เซนเนี่ยค่ะมาซ้อนกันเลย ปิดก่อนค่ะปิดกระดาษ ปิดตรงไหล่ เนี่ยค่ะปิดตรงไหล่ เนี่ยเราหากระดาษมา1ชิ้นนะคะ เรากระดาษมาเลยค่ะ เราจะแปะนะคะเราจะแปะตรงจุดนี้ แปะตรงไหล่เนี่ยค่ะตรงไหล่ เราแปะเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะหวนกลับไปอีกครั้งนึงค่ะตรงเกล็ดเนี่ยค่ะความยาวเราเอายาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณช่วงเอวนะคะเราตัดก่อนค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ เราจะตัดแยกค่ะตัดแยกตรงกลาง ตรงกลางนี่ค่ะแล้วก็แยกเรียบ เรากระดาษแปะเลยค่ะแยกเรียบ แยกให้เรียบนะคะ นี่ค่ะแยกเรียบ ค่ะนี่เป็นของชิ้นหน้า ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะชิ้นหลังเราก็ตัดตรงกลางเหมือนกันตรงเกล็ดนะคะเราจะแยกให้ได้ย้วยเพิ่มอีกขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เราก็หากระดาษมาเลยค่ะ เราแยกเรียบเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังแยกเรียบค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็ ดูเลยค่ะดูวิธีการทำต่อเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะความยาวที่เราตีค่ะเราหาเส้นกลางเลยค่ะ เราตีเส้นกลางลงไปเลยค่ะเส้นกลางลงไป ค่ะตัวนี้เราจะดูว่า เราจะ ช่วงแขนค่ะช่วงแขนเราหาแขนมาเลยค่ะเราจะทำเป็นย้วยค่ะช่วงจุดหาช่วงแขน เราได้แขนเราก็แพทเทิร์นมาแล้วนะคะตรงนี้คือชิ้นหน้าค่ะนี่หน้า นี่หลัง เราจะตัดเลยค่ะ ตัดตรงกลางนะคะ ค่ะความยาวเราจะอยู่ในเกณฑ์เส้นเอวค่ะเส้นเอวเส้นนี้ความยาวเราตรงเส้นเอวนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยค่ะค่ะเราได้แล้วนี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราจะลงจากจุดไหล่เนี่ยค่ะจุดไหล่เนี่ยค่ะที่เราวาดแล้วเราจะลง1เซน1เซนค่ะ1เซน พอเราได้แล้วนะคะเราก็เอาชิ้นหน้าเลยค่ะชิ้นหน้าที่เราได้เนี่ยค่ะคือแปะค่ะแปะ ให้ตรง1เซนเนี่ยค่ะเราแปะเลย แล้วตรงท้องแขนค่ะก็ให้มาชนกับช่วงหน้าอกนะคะที่เราวาดรักแร้ค่ะพอเราได้เราแปะ ค่ะนี่ก็คือชิ้นหลังชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะเราลงจากจุดนี้1เซนแล้วเราก็เอาจุดนี้ค่ะ จุดท้องแขน เนี่ยค่ะให้ตรงกับจุดอกนะคะจุดอกที่เราวาดเนี่ยค่ะเราได้ เนี่ยค่ะ ให้ตรงกับจุดอกแล้วเราก็ติดสกอตเทปเลยค่ะ เราติดกันเลยนะคะ ค่ะแล้วเส้นกลางด้วย ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็หาจุดเลยค่ะหาจุดที่เราจะทำเป็นคือย้วยลงมาเลยค่ะที่เป็นคลุมไหล่ลงมาเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณช่วงเอวตรงเอวตรงจุดนี้นะคะ เราก็จะวาดเลยค่ะตรงนี้ก็จุดเอวนะคะ ที่หลังก็จุดเอว ค่ะตรงนี้ท้องแขน ค่ะเราปิดก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะ เราจะมาดูเลยค่ะเราจะวาด ตรงคือโค้งลงมาเลยค่ะตรงให้ถึงจุดเอวตรงจุดนี้เลยนะคะค่ะเราวาดแนวหาแนวเลยค่ะตรงนี้จุดเอวชิ้นหลัง เราวาดคือตัวนี้เราจะไม่ เน้นนะคะว่าต้องให้ตรงเลยเราจะวาดโค้งๆเลยค่ะวาดโค้งมา นี่ค่ะวัดโค้งมาหาจุดเอวเลยนะคะ จุดเอวที่เราได้ จุดเอวตรงจุดนี้ค่ะ เราวาดโค้งมาเลยค่ะ ค่ะ ค่ะเราวาดตรงมาโค้งมาเลยนะคะตรงจุดเอว ตรงจุดนี้ค่ะตรงจุดนี้ค่ะเราได้แล้วนะคะตัวนี้เราขอปิดสกอตเทปอีกนิดนึง เราได้แล้วเราตัดเลยค่ะตัดตามโค้งที่เราวาดเลยค่ะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับครึ่งวงกลมเลยนะคะ เราตัดเลยค่ะ เราตัดเราโค้งตามมาคือแนวถึงชิ้นหน้าเลยนะคะตัวนี้ ค่ะชิ้นหน้าเราตัดก่อน ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะตัวนี้คือ ตัวนี้จะเป็นคลุมไหล่ค่ะคือคลุมไหล่ชิ้นหน้าจะเป็นสันทบนะคะชิ้นหน้าจะเป็นสันทบ ตรงข้างหน้าทบหน้าค่ะ ค่ะนี่เราจะวางผ้าตามแนวเกณฑ์นี้เลยนะคะช่วงผ้าก็จะกลมลงมารอบเอวรอบอกเลยค่ะเนี่ยค่ะที่เราทำ ค่ะ นี่คือที่คลุมไหล่เราทำเสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะมาดูการทำคอเลยค่ะคอจะเป็นคอจีนนะคะตัวนี้ คอที่เราวัดได้เราตีตรงเลยนะคะ เราวัดได้23เซน เราตีตรงค่ะตั้งฉากขึ้น เราจะวัดเลยค่ะ23เราลบ1เซนก็เท่ากับ22นะคะ22ค่ะเราวัดคอเลยค่ะ22เซน เราตีตั้งฉากขึ้นเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะช่วงกลางคอช่วงคอเส้นนี้ค่ะ เราจะแบ่งหาร3นะคะเนี่ยค่ะเราจะหาร3 3ช่วงนี้ได้22 7 3 21ก็ได้7กว่าค่ะ 7.2 ถึง 3กระเบียดกับขีดค่ะนี่ค่ะเราได้แล้วนะคะคือ1จุด1จุด2จุด3จุดเราจะนำ1ช่วงเนี่ยค่ะขึ้นมาข้างบนนะคะที่เราวัดได้7เซนค่ะเราวัดได้7เซน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะวาดเลยค่ะวาดตรงจุดนี้มาถึงจุดเส้นที่3นี้เลยค่ะเราวาดเลยค่ะวาดโค้งๆมา ค่ะวาดมาได้เลยค่ะนี่ได้แล้ว คอใหญ่อยู่ในเกณฑ์3เซน เราก็หาเลยค่ะ3เซน3เซนค่ะเราวาดเลยค่ะวาดตามที่เราวาดได้ ค่ะ3เซนตรงนี้ก็3เซนนะคะ ชิ้นหน้าตรงนี้เราหาจุดแนวตั้งฉากค่ะตั้งฉากแล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดโค้งได้เลยวาดโค้งเป็นรูปคอได้เลยเนี่ยค่ะวาดโค้ง ค่ะนี่เราได้แล้วเราก็จะมาวัดเลยค่ะว่าช่วงคอเราได้23เซนไหมค่ะเราวัดเลยค่ะ ได้พอดีเลยค่ะ23เซนตรงจุดนี้แต่ถ้าเรา ไม่ถึง23เซนเราจะเพิ่มตรงนี้ได้ค่ะเพิ่มตรงท้องหลังนี้ได้อีก1เซนนะคะได้ค่ะพอเราได้แล้วเราตัดเลยค่ะ ตัดตามแนวที่เราได้ค่ะ นี่ค่ะรอบคอ เป็นคอจีนค่ะคอจีนเราสร้างนอกตัวนะคะคอจีนตัวนี้ ค่ะนี่คอที่เราได้เรียบร้อย นี่ค่ะนี่คือ ที่เราทำคลุมไหล่ค่ะก็คือเป็นจะวางผ้าตามแนวเลยนะคะก็คือจะเป็นเหมือนครึ่งวงกลมค่ะตัวนี้จะคลุมไหล่ลงมาเลยตรงคอค่ะเราจะเป็นคอจีนด้วยค่ะคอจีนจุดหน้าเนี่ยค่ะจุดหน้าค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ